อันเอาเป็นแฟนก็ได้ <S <S <อ>มัน,ไ,นได้ซัมไดเลยแต่ตีนเท้าเนี่ยเขากัอันสิโทไปไปถามเพิ่งว่าติ้นราคาเท่าไรอย่างประมาณนี้นะเอาเป็นแฟน,น,นก็ได้ได้ซัมไดก็เอาซัมนั่นเนาะตาม,ตามงบเขาเนาะตามงบเขามีแฟนนี่ก็ซีแมทเนาะแมทนพราะมืดเ<า>ขาก็ซิมทส่ง่าเขึ้นว่าส่งไม่ขาวขาวคุ่งราคาโอ้โหไปสอนปลาพี่น้องเอ้ยคุณน่ะสอนปลาหรือสอนอยังกะนนะ โอ้บ่ดิสิยังว่าືด้คือมันมืดๆทางทางพุ่นอือเพิ่นกินเผ็ดเลยบ่จ้ใส่เผ็ดเลยบ่น <c oughs> ี่ใส่ใส่ สบายดีสบายดีพี่นอ้อ,นนองเอฟซีปัจจุบนสุขสุขคนพอกันยามค่ำยามเลงพี่น้องลอตอนนี้ตะเวนค่อยคับลงมาโอ้คือคับแท่นีมาเบ่งบรรยากาศก่อนช่ว่งเลงๆพี่น้องเลยเนาะอว่าสิออกเมือ่อทางบอ่อแซนเรากินเข่าเราก็เลยขินทานอ,ออกเมื่อพอกันกับเลา่าใครเนี่ยฝนโปโตกระทางมันนี่ถ้าฝนโตกระทางก็แห้งพี่น้องเลยเนาะทางเขาก็ได้ ป้าผืนผ้า,ากันเตรียมไปทักอะที่ไหนในสบุนวาซีมันก็เลยเห็นผ้ากันสุนลมมุนอยู่ผูรากสิไปสอนยี่น้องไปไลาลยคนนรีอันนี้ทางเชียงลูกก็ห้ายน้ำวนๆผูผืนผ้า,า,ากันไปสอนผูใครเราไม่แต่มันคนสิไปสอนนะทั้ทงวาน่อยเอาเอาแล้วบอของ เอาสบได้ใส่ใส่ตลเกโอ้โอ๋อผู้นั้นกระลำอยากไปน้ำพอล่เอนาะไปสอนทั้งใ้โดยสบายดีโอโอพรยาปะเด้ไปกับมาพอไปไปก็ไปวะน่ะไปไปไปอ้โอไรไลเด้อยเฮ้ยยะเรือคู่ยูฟูโอ้บ ไปเพิ่นปรอดอันอันลาพอดีแรกก่อยอยากถามอันอ่าเรื่องเพื่อนดากแก้วน้ำเน่เนาะถามก่อนผู้ลูกเราให้หได้ตอนนี้งบชัางคอยนะมีอยู่สามล้านสามแล้วคอยก็เลยอยากถามเจ้าว่าอ่าทางเจ้ามันมีส่วนใดในเรื่ออะนั่นแหละเงินจำนวนนี่เลยสิให้คอยซื้อยังเลยนะโอ้ได้เลยได้ลยในจำนวนเงินตัวนี้กับพอดีเลยการจะได้ช่างเป็นแป้นปู เป็นปูวะอืมเป่นปูกะแผ่นเพละแปดสิบเงี้เพื่อนเนี่ยเขาที่ถามเราว่ะเพื่อนประมาณนั่นแปดเมตรคูณคูณหกนี่อันนี้ผลซีเฮดเท่าไรที่ว่าเเจ็ดเจดคูณคูณคูณหาอย่างวันเจ็ดคูณหาอืมเจ็ดคูณหาเจ็ดคูณหามันก้จะแผ่นแป็นเจ็ดคูณหานี่เขากะเปลมันหนาซาวเร่ได้สั่งมาและเวจงเดี๋ยวไล่เบิ้งก็ได้ลวก่ เป็นเป็นแอมอ่ะแผ่นละหกสิบเป็นอ๋อจะต้องลองถามผู้ใหญ่ก่อนในเรื่องเทือสุมือินนี่พิ่นอยากเอาเป็นเซอร่าส่วนลายที่คนใส่ดีเนาะแต่ว่าถึงเวลาเนี่ยก็ขาดนั่นแหละเป็นแอมเราบถ้าเพิ่งก้อนถามว่ามันมีงบมาเนาะนั่นแหละถ้าว่าถ้าที่ใจ้ในใจเข้กับเป็นเป็นเป็นเซอร่านี่มันมันมันต้องทำเดียวกับเป็นปูราคาแสนกว่าแต่ว่าเป็นอันนี้ราคาหกสิบเอาแต่ได้ดีกว่าแต่ว่ากะ กับตัวนี้เนาะมันทีถือกลัวบันนี่ค่าสร้างเขาสีบบเพิ่มคือเพรเขาต้องได้กบได้ไทยเลยบ่ไมหมฮะันถ้าเป็นไม้ธรรมาดาก็ได้หรือ,อว่าไอะไรตัวเตี้ยแป้นฟ้านี่คอยว่าขึ้นอยู่กับผู้ใหญ่เพิ่์นเนาะถ้าว่าเพิ่์นห้เงินมาเพิ่น์นต้องการตัวใดเขาก็จังซื้อให้เพิ่์น้ามันถ้ามีผู้ใดเพิ่์นสีซอยมากนะก,นกน็ดีกันเลยถ้าเพิ่์นปลากดีใจเนะาะเอาประเด็นคัด,ด,ขดขาดเนยอยากซอยด้านใดก็ดยินดีเบิร์เลยเนาะ เป็นแป้นปูเนาะบะรเจ้าให้เอาปป้นปูกะมีเต่คนว่าอาแเป็นปูเจ้ากะอ่าหากเกิดว่าทั้งกันเจ้าบบมี่กะเ้ากัดสีกะสีผููใหญ่เพิ่นกัข้าวอยู่แต่ว่าแต่ว่ามันมันหลายคนอยากซอยกันยิ่งดีนะทางผู้ใหญ่ทางเจ้าอยากซอยกันดีคือกันนั่นแหละคอยจังถามเจ้าว่าสิให้ทางเจ้ามันมีส่วนใดในเรื่องเงินน้ำคอยนี่สิให้คอยซื้อส่วนใดนะั่นแหละส่วนเป็นแป้นเป็นปูเลยเป็นแป้นปูเนาะมีแต่ปูล้วกะเช่น เส้นผาคือมันสีแปดเปล่นปูนี่เอาเบิ่งก้อนว่ามันสีจักเพนเอาไล่เบิ่งจักเพนเพราะว่าเฮือนมันเจ็ดเจ็ดแมตรแม่นบ่แม่นแต่ไอที่ขาดไอปะอันนี้ก็ตีนเสาอีเด้โอ้แมน,นแม่นกตีนเสาเดี๋ยวคอยอันอันเอาเป็นแป้นก็ได้<อ>มันได้ซ้ำใดแหละก่กรต,ตีนเสาเนี่ยฮาก็อันสิโทรไปไปถามเพิ่งว่าตีน ราคาเท่าไรยังประมาณนี่นะอเอาเป็นแป้นก็ได้ได้ซ้ำใดก็เอาซ้ำนั่นเนาะตามงบเขาเน,นเนาะงบเามีแป้นนี่ก็ซีแมทเนาะแมทเพราะว่ามื่นเขากัสิมาสส่งอ่าเพื่อนว่าสง่งไม้ขาวขาว,ขาว,ขาว,ขวงคงราคามืมมม่นมื่นกัจิมาอยู่ประมาณสิบกาโตขาวเขาประมาณหกแมทหกเมตทมันถึงตัวละเซนหาไม่แป้นนี่หรือว่าเขาสั่งไม่เลย มันมันเป็นไม่ดิบบอกคือที่สมเจ้าสั่งมานี่ไม่ดิบเลยผลเป็นเหลืองเฉยๆเลยแบบว่าถ้าเป็นไม่มันตายแล้วนี่แผ่นอะไรวะล่ะตามในบ้านที่เจ้าไปถามมือแผ่นละแปดสิบกมีนี่นี่กมีนี่เป็นปูบอกเป็นปูนี่นี่กมีหลายบอลหนึ่แต่บางบอลกับแพ่นละแสนแต่ล้เนี่แพ่นละแปดสิบเดี๋ยวการข่อยได้มามื่ออื่นเนาะเดี๋ยวข่อยสิไปเบิ่งเนาะแม่แม่นแเอาโตมันตายแล้วข่อยมันจังมันเหี่ยวแหละเออแม่นแมนแมน เดี๋ยวคอยคันคอยได้มาเลยสิไปเบิ้งอันคือคือใบซีเล็ตนี่ไม่ไม่ชดๆเลยถ้าเฮามาไม่กระยากแตกแเลยวันนะมันแต่ภายนีาก็สิได้ไปซื้อผ้าคลุมอยู่มื้อนี้แหละสิได้พาเพิ่นไปซื้อผ้าคลุมเพราะว่ามันเป็นไม้ดิบเลยเนาะเฮามาแ,แล้วมันบ่สิได้ซื้อผ้าคลุมมื้อนี้แหละเนาะเพราะว่าให้เพิ่นมาแต่สอนก่อนแต่ว่าถ้างั่น กูใหญ่บลาเผื่อังให้โปกตีให้เอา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 โป๊กใบโป๊กคมไว้ป๊กคมใบมันถือพ้นน่ะนะทําข้าวกูอยากให้มันถือพ้นนั่นแหละจุแดงดผมเป็นอย่างเนาะกูเถอถือพ้นมันซึมกับไปมันจะกลายเป็นไม้ผูคันมาเฮาได้เห็ดไวใบขยุต่าฝนกระเด็นเนาะโดยโดยโดยเดี๋ยวข่อยสีลองเบิ่งกแป้นเนาะสันเนาะเนี่นแหละคือในส่วนที่ขาดนั่นแหละคือแล้วก็แป้นกับไม้สีแปด เพิ่นลกะไว้นี่เจ็ดคูนหาโบดูเปดคูนหาหาคูนเจ็ดวาม้าไม้้าสังเจ็แมตต์ปุยเลยอ้คูนเจ็ดฟองเลือนห้าสิบเจ็ดอันนะชุมกัทนาเพิ่นนะฟองงบมาหกหัวร้ายนะกิตามงบผู้ใหญ่หมาเนาะเพิ่นลห่มาเ้ากสะสุมหลายๆฐานเนาะอันนี้ก็อันที่ได้มาเนี่ยก็อันผู้ใหญ่เพิรนซื้อมากอันยิงยิงงบอยู่วานสองฐานอนนั้นยืดได้หนีบอแม่แม่แม่ ดีใจน้ำเล้าสันนะถ้าว่าได้ครบกัขาดค่าสร้างเนาะสมมติได้ข่าวได้ยังมาได้ตีนเสาได้ยังกะมีแต่งบสร้างแล้วบ้ดนี้เนาะว่าเปิดสิเอาขึ้นแบบใดสร้างกะแห้งช่วงนี้นะน้านี่หายากได้แม่นอยูแต่ว่าการสิ่องเกิดเกิดมึงหลายบอลเนาะดยบอลได้เพิ่นเห็ดได้พอมาพอควรเนาะดยถ้าเกิดว่าคือยกตัวอย่างคือ สั่งที่ห้องไปถามนั่นมันก็แพงไปนะเพราะว่าเคยเห็ดเฮือนซัมนี่นะมันบริเวณแพงนลยมีแต๊ซิบสี่สิบห้าล้านกันมาณนี่แหละถ้าว่าทามสี่สิบล้านเลยมันกลัวเขงบเฮตุเฮือนเท่าอีกแม่นแม่นบ่ออะเมนอันนี้กะงบประมาณอันนี้กะประมาณมันเจ็ดแปดล้านแล้ซื้อมาก่มานนนี้ก็ได้แม่นคนย่อมฮะประมาณนะมันมันแพงไม่ซ้ำมานาวผัดเฮาเฮตุเฮือนตัวนี้นะมันเปลืองไม่เดี๋ยวมันมีทั้งสั่นเทิงสั่นลุ่มน้ำ บอกคือเขาเห็ดเพื่อดินผัดเพื่อดินผัดมันกับเปืองไปคนละย่างเพื่อไหมกับเปืองคนละย่างไหมมันผัดตั้งตั้งตึงตั้งลุงคือเห็ดเพื่อดินผัดไหมดินนี่มันมันมันอย่างน้ำทรายกับปูนกับอย่างนี่แหละเล็กมันมันกับมันกับแพงไปคนละแบบคนแพงคนละแบบแต่ว่าเขาว่าอันตัวได้ก็ได้แต่ว่าเขาเห็ดสงบเขาไม่เขา่าะมาานั่นแหละผู้ใหญ่ผูนให้เห็ดเพื่อไหมฮะสิไปเห็ดเพื่อดินกับพได้ผู้ใหญ่เห็ดเพื่อดินฮะสิไปเห็ดไหมกับพได้เนาะ แต่ว่าเห็นเพื่อนดินแถวนี้ค่อนข้างจะแพงแพงเพราะว่ารถมันถูกกันทรายพวกนี้มันมาไกลจากสวรรค์เลยนี่ครับมันเปื้อนน้ำรายกับหินคันห้าสิได้เห็ดเฮือนมันก็จำเป็นต้องได้สร้างนะแม่นต้องได้สร้างเฮียหลอดช้ำล้านผู้บอกมังหดผิดแม่นบอกหลอดายฮะเหมือนช้ำล้านอยู่แถวนี้บอกมีเขาก็ต้องลงไปเกยยุสวรรค์เกยสวรร่์ขาดเสียค่าเดินทางมันร้อยกว่ากิโลเดียวกับสองร้อยโล เมนเมนป้าค่อยก็ลืมคิดไปเนาะานนดิะแถวนี้เพิ่นกนะับบอกเอามากองขายเนาะมันกะซิมีอยู่แถวพวกปูนฮะลายโพดพวกปูนสังกะสีวัสดุก่อสร้างพวกเล็กพวกอยังนัะงแต่ว่ามันยากน้นตัวทรายอย่างเนียจังถ้าเกิดว่าทรคือแถวขิดเนามันใกล้ใกล้ได้มันแหลนมากกับราคาสองล้านใต้สี่สองล้านหางเป็นบอยเคยเอาอยู่แถวอันคันอยู่ดงเฮนกะเป็นอันแฮ่กับลังละล้านเก้า อยู่ดงเห็นทรายนี่กับประมาณล้านล้านแต่ได้คอยก็เริ่มล้านซีเต็มบ้านพี่ก็ยังบ่ฮู้เนาะมันแต่ละเขตมันก็ตามการเดินทางของรถเขาโอเคสับปะหล่ะขอบใจลายๆเนาะเดี๋ยวค่อยสีไปเบิ่งทางแป้นเด้อด้ยอ่ะสบายดีโดยโดยอาสาธุนาะโดยโดยอ่ะยังได้เดี๋ยวคอยเหลือได้ด้านนี้โดยทำให้เฮากะมีงบประมาณ เพิ่มอีกเนาะโดยข่อยก็มีอยู่สามล้านสามับโครงหลังคาเอกับอันฮาร์ดซิงค์อะไรโดยขอบคุณคุณทางอันคุยใหญ่ทางงันสองสาวบุนเดอโดยโดยเดี๋ยวข่อยไปหาทางเมียบาแก้วกันเด้อโอเคโอเคโดยอย่างมาเบิ่งแล้วกอนเฉียงลูกแล้วฉะนั้นเดี๋ยวกินนี่อ้าสบายดีรำยังเคยกินนี่วะ โอ้ยพ่อไปหากินเนาะปู้สอนปูสอนปลาหนึ่งเข่าว่อนะโอ้ผู้อาเบยกับเบลแก้วว่าไปสอนปลาอ่อืมเอาเนาะเากลังหนึ่งเข่าผู้เอฮียเสียงลูกเจ้าหันรำด้ไรสวรรค์อยากอะไรอยากโล่งง่ายไหมมีปีงมะโอ้ผู้อาเบยกับเบลแก้วเบิ่งเบิ่งสีสุ่มมาให้เบิ่งกันพี่น้อง ปลาเราคุณนะโอ้โหโอ้โหไปสอนปลาพี่น้องเอ้ยคุณนะสอนปลาหรือสอนยังกันนะปลาโอ้โหดูดิเอาเบยก็มาแก้ววะน่ะลงน่ะโอ้โหแล้วบบย่านปีงเนาะเอ้อแก้วบบย่านเนาะโอ้ เด็กกำลังเอาขึ้นไปเด้อเอ้ยวันนี้ลูกชายจ้าระวบายในสวรรค์เอิญมาเด้อเต้นมากกบมากไปเฝ้าพ่ออยู่ดิอือดูนะโอ้โหมานี่พอดีผู้พากันนั่งเก็บเลยใช่แล้วไปซอนเว้นในข้าวซ้อนรองเบื้องไอ้ดังซอนใหม้ไปยังวัดถือกลุ่มของจำโตอยู่ดิอ๋ออ๋ออ๋โอเคจัดเนาะเอา ดีไปซุ่มให้เพิ่นเบิง่งเนาปุ๊เดี๋ยวอนันก็เลยเวะมาก่อนสิกลับเดี๋ยวเก็เลยมาเบิง่งบรรยากาศงามแรงปูเฮ็ดยังไงอะนะสบายดีลูกๆสบายดีลูกๆสบายดีใบดีก่อนใบดีเอาใบดีใบดีก่อนโอ้ได้กินลอลไรบ่ใบดีได้เนาะแซ่บบ่แซ่บป,ปะลูกแซ่บบ่โอ้โอ้แล้วหนึ่งข่าวฝนสีตกบ้างมันเอเนาะ ย่างว่าเด็กคือมันมืดๆครับครับคุณเปินกินเผ็ดเลยบ่ระเจ้าใส่เผ็ดเลยวันี่แม่นใส่เครื่องปรุงใส่หน่อยนึงบ่เออแซ่บบ่ฮะเอาคือแกงหัวคือกินซะนี่เนาะแกงหัวป่ซั่นบ่ใส่มะพริกหน่อยนึงเพิ่นบ่กินเด้่ยโอ้มันบ่นัวเนาะเปินกินเผ็ดอืมกินไดอันนี้อืมอๆๆ กินพล่งจังแข้งแด่งดีได้ใส่ชั้นอนไ่ได้ใส่ร้ายสีเด่นในบักเด่นจันีร์ไปถิมเนานผักเจาหาาในมันโอ้ยเป็นเบี้ยขึ่นละฮะสวันนี่ิมไหได้เห็นเอาไหวอยู่ใ่วยนึงน่ปเอากาดมันเนาะเอากาดมันออกอืหนึ่งข่าหนึ่งน้อ่างี้ยามเลงไปซาเดียวเวมาบงยามลงมาถามทังเบาะบามีอย่างนเลยว่าบวกราสี สีซื้อเป็ดน่ะสีซื้อเป็ดปูได้จำได้ก็เอาหัวรอขี้ดินนี่คือสีโบได้เราข่อยเบื้องเนาะอยายมันมีหม่องตั้งเฮือนใส่ไหมดิเดินเดินอ่าสัเดียวข่อยกลับกุด้อสวรรค์เด้อมันข้ามเลยเด้อโดยสบายดีโหไปไปก่อนน้องเลยทางบอลเซนสิ่กลับพร้อมกันกับทางบอลเซนเด้ โอ back, PI, antis, <mam fry UC S> ้ต่เก่าไม่ได้เคยกลับค้ำปานนี่นะมันนี่มันนี่สิออกไปพี่ค้ำมันนี่หูปกตินี่เมื่อแต่เว้นเพราะว่าโบเดมาหลายมือนะพี่น้องก็เลยอันกลับค้ำเนี่ยมันนี่หอดบ้านก็พุนละประมาณแปดโมงประมาณแปดโมงกลางคืนออกที่พี่ประมาณหกโมงอ่ะจังได้สำลักคิดนี่เนาะเดี๋ยวสมบุญกั สิขอโตจบกันพี่น้องเลยขอบคุณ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 ทุกคนที่เขามาเบิ่งมาส่งก็ให้ติดตามแล้วก็ให้กระตั้งใจเนาะตอนนี้ผู้คนสอนปูสอนปลากขอพุญแล้วบรรยากาศงามเลงปะเดี๋ยวขับบ้านกับจ่องได้บ้านนี่ปูไปได้บ้านเซียนเฮ้ยขับไปได้นั่งกินข้าวว่าเดี๋ยวนี้โอ้ยเนาะงานก้อนก้อนศึกษากับเพื่อนมันทอนเนาะ เพราะว่าเบะกินเลิศดูโจยอ่ะเรื่องข่ามาาเนี่ขยาอีกแหละมันหอนแห้งพูดจะเริญอาหารเ้ยสด้สวาเด้อกินกับยังไงนะขอเดยนะเดียวตอนเดียวเอาเอาเอาตอนเดียวมาผู้เดียวมอนี้มาผู้เดียวทังเบาเบาเมือ3าเมือเลยโอ้ขาเบาเผยแล้วไปปลูกข่าวว่าเผยแล้วไปเผนหุกเผยคุกสงองทอนหน้าแหละอ้าว ก็เลยว่าม uh, he ีโมทราบาทนี uh, ่โมบาทเดียวอ้าวหันแค่ตังมาปุ๊กกี่พี่บาษาทีกอ่ะสี่ไข่อ้าวคือไปผู้เดียวบาดนี่อืมอือาไปผู้เดียว่อยกาบัดดำหน้านี่ยย่นได้ไปผู้เดียวยุ่ยันบูไปใช่ไหมผู้เดียวเนาะกันทางไกลกันทางไกลอะไรก็บู้กล้าไปผู้เดียวแล้วย่านนี่ยังโมจ่าหนึ่ก็เป็น กเป็นดไลยังยังบอกรถือตัวนี้ใครยู่เจ้าเป็นผู้ชายได้ไปผู้เดียกับบอั่นกันไดดันรู้ค่ะไล่รูปอ่ะนะแบบข่อยครับวดตีนหัวกับบัวชากวามหันเด้ข่อยข่อยไม่มีเคลื่องเฮะเกื่อก็หลกกริบไม่มียแม่นวะโอ้ของข่อยนะมีอยู่เจกับบมีโอ้กับบมีแม่นบอนี่หันน่น เวลามันห่วมทางกันร้ยจ๊เยอะถ่ายโทรสซางว่าข่อยนึ่มีกะลิกมีกะเจหันเรียบร้อยเสียงยุ่งมีทีเสียวเสียงยุ่งเมนแล้วยังเป็นน้ำกลางทางเนาะมันหาได้ชุดหนึ่งกับแพงเติบละสามล้านโอ้เข้าค่ะเขาแทมาน้ำรดแน้วล่ะเนาะ คื่องยนต์รถเฮาไปซื้อห้านอะมันมุ้ีของแถมเขาชื่อรถคืออหไรแบบว่าชื่อเฟรชอะไย่างบบว่านั่นเด้ยเจ้าขายรถนั่นเนี่ยใน่นมีอันเก๊กห่านแล้วก็มีกุญแจให้แล้วก็มีอันจะเอียงเนี่ยลายเนี้ยโย่เวลาตีรถทัวยังก็อยู่หนทางก็สามารถได้กับตีนมันเพิ่นก็ให้เนี่ยเวลามันหัวตีหนึงก็เปลี่ยนได้พอได้ไปห้านอยู่แล้วมียุทธ์อะ แต่ฮะผมมีเครื่องอะไรมันงนะมีตีนแต่ว่าหนูมีแนวหันหนบอนี้มีแนวหันอนนี้เอเอ้ยโอ้ยเอาเอาเอาจ้ะไปกลับไปบัดนี้เนาะโดยอสวัสดีเนะท่านเู้เสิร์ฟเนาะโดยเอาเอาเห็นแล้วกินข่าวก่อนไปโดยไป่น้องไปกลับบ้านกันบัดนี้เนาะไปเลยเด้อสบายดี